สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาชมสวนโรสแมรี่ของเรานะคะโรสแมรี่ของเรานะคะเป็นสายพันธุ์อิตาลีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะพุ่มสวยมากนะคะอายุประมาณสี่เดือนนะคะสวยมากนะคะพุ่มสวยๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ในหนึ่งถุงนะคะเราจะปลูกไว้ประมาณสี่ต้นนะคะเพื่อ เพื่อให้ป้องกันเวลาสมมุติว่าหนึ่งต้นตายแล้วก็ยังเหลือ สองสาม ต้นนะคะ ในต้นนี้นะคะมีทั้งหมดสี่ต้นนะคะพุ่มสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ที่ใบเขียวๆแบบนี้นะคะ เราพ่นสารป้องกันเชื้อรานะคะเพราะว่า หน้าฝนแบบนี้นะคะฝนตกนะคะ ก็สามารถทำให้ต้น โรสแมรี่ของเรานะคะ เป็นเชื้อราหรือว่าเป็นใบดำๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายต้นที่ เป็นรา หรือว่าเป็นดำๆแบบนี้นะคะ ถ้าชื้นมากๆนะคะต้น จะเป็นใบดำๆแบบนี้นะคะ วิธีแก้ก็คือเราเด็ดใบสีดำๆนี้ออกนะคะหรือเราเอาไปลงกระถางนะคะเพื่อให้มันเจริญเติบโต นะคะใบตรงนี้ก็สามารถหายได้นะคะ สามารถแก้ได้นะคะคือเราพ่นตัวกันเชื้อราลงไปนะคะ การรดน้ำต้นโรสแมรี่นะคะเราจะรดวันเว้นวันนะคะหรือถ้าวันไหนที่ฝนตกแบบนี้นะคะเราก็รดสองวันครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าชื้นมากๆนะคะก็จะทำให้ต้นโรสแมรี่ของเรา เป็นราดำนะคะ แล้ว ถ้าเกิดเป็นราดำนะคะเราก็เอาต้นที่แบบไม่สวยแบบนี้นะคะเป็นราแบบนี้นะคะเราก็ เอาไปลงกระถางใหญ่แบบนี้ค่ะ เมื่อเราเอาถุงเล็กนะคะมาลงกระถางใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็มันก็จะมีรากแน่นๆแบบนี้มานะคะแล้วก็พุ่มก็จะสวยนะคะเราก็เด็ดใบดำๆแบบนี้ออกนะคะ สวยมากนะคะ ยิ่งเราลงกระถางใหญ่ขนาดไหนนะคะต้นก็จะใหญ่มากนะคะ นี่นะคะเป็นต้นคูลิ่งนะคะกระถางขนาดสิบห้านิ้วนะคะสวยมากค่ะพุ่มสวยมากนะคะ นี่นะคะพุ่มสวยมากๆเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นต้นโรสแมรี่นะคะที่ในถุงดำนะคะเราเอามาลงในกระถางใหญ่ๆแบบนี้นะคะสิบห้านิ้วนะคะความสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะคะ สวยมากเลยนะคะ การให้ปุ๋ยนะคะเราก็เอาปุ๋ยละลายน้ำแล้วก็เอามาลดนะคะ ถ้าเราใส่โดยตรงนะคะจะทำให้ต้น ไม่ดำแล้วก็ไม่สวยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ